ชายคนหนึ่งนะครับผู้เป็นแนวหน้าในการต่อสู้ของกลุ่มโจรที่โหดเหี้ยมเป็นอย่างมากอย่างกลุ่มโจรเงามายา อีกทั้งยังเป็นคนที่มีนิสัยชอบทรมานบุคคลหรือศัตรูของเขาเป็นชีวิตจิตใจ วิชาการต่อสู้รวมไปถึงความรวดเร็วของเขานั้น ก็นับได้ว่าหาตัวจับได้ยากมากกันเลยทีเดียวละครับ ผู้ที่โตมาจากมหานครดาวตก สถานที่ที่เต็มไปด้วยขยะ รวมไปถึงเป็นผู้ครอบครองความสามารถเพนเพกเกอร์ที่ใครนั้นนะครับก็ต่างรับมือได้ยากมากๆกันเลยทีเดียว ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเฟตันพอตเตอร์แห่งกลุ่มโจรเงามายากันครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Anidex ทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เนี่ยพบกับผมเพชรจาก Anidex ร่วมๆกับทีมงานกันอีกตามเคยนะก็อย่างที่เราได้ทราบกันดีแล้วนะครับว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของชายที่มีชื่อว่าเฟตันกันครับเขาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ใครหลายๆคนเนี่ยชอบอยู่นั่นเอง เราก็จะไล่ดูกันแหละครับตั้งแต่ประวัติบทบาทรวมไปถึงความสามารถต่างๆของตัวเฟตันนะอีกทั้งเนี่ยในตอนท้ายเรื่องนะครับเราก็จะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับที่รู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้แต่รู้ไว้ก็ดีนะครับสำหรับตัวละครนี้ให้ใครเนี่ยที่ชื่นชอบตัวละครนี้คอยติดตามคอยดูได้เลยครับเรียกได้ว่าด้วยความเก่งกาจที่หาตัวจับได้ยากบวกกับลักษณะท่าทางและนิสัยของพี่แกเนี่ยที่คล้ายกับตัวละครอย่างรีวายนะครับใน Attack on Titan อีกซึ่งก็ต้องขอบอกเลยครับว่าบางทีแล้วตัวละครตัวนี้นะครับอาจจะเป็นต้นแบบให้รีวายก็เป็นไปได้ อันนี้ผมพูดด้วยความรู้สึกส่วนตัวนะครับไม่ได้มี Official บอกมาแต่อย่างใดอะนะซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปดูในเนื้อหาของคลิปนั้นเราก็ต้องขอเตือนกันล่ะครับว่าเนื้อหาหลังจากนี้นั้นจะมีการ spoil เรื่องราวนะครับในอนิเมะ Hunter x Hunter รวมไปถึงมังงะอีกด้วยหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่อยากโดน spoil นะครับก็กรุณาหลีกเลี่ยงคลิปนี้กันไปก่อนนะครับรวมไปถึงใครเนี่ยที่ต้องการดูอนิเมะแบบถูกลิขสิทธิ์หรือมังงะต่างๆนานาเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับเพราะว่าเรานั้นได้ทำการติดแหล่งซื้อแหล่งหาแหล่งดูถูกลิขสิทธิ์ไว้ให้กันหมดแล้วนะครับ Netflix จะออกสิ้นเดือนตุลานี้นะครับอย่าลืมรีบดูกันล่ะเอาละครับถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมฟังกันแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ let's start it ก็เหมือนกับทุกๆคนแหละครับว่าก่อนที่เรานั้นจะไปพูดถึงเรื่องราวของเฟตันหรือบทบาทที่เราได้เห็นกันเยอะแยะมากมายของเฟตันแล้วเนี่ยเราก็คงจะต้องมาดูเรื่องราวประวัติของเฟตันกันอีกสักเล็กน้อยนะครับว่าเฟตันนั้นนะครับเป็นชายที่มีอายุ 28 ปี รวมไปถึงเขาเนี่ยมีความสูง 155 เซนติเมตรนะครับเป็นตัวละครที่อาจจะไม่ได้สูงมากนะน้ำหนักเขาเนี่ยอยู่ที่ 45 กิโลกรัมครับตัวเล็กกันเลยทีเดียว ก็นับได้ว่าเป็นอีกคนนึงนะครับที่ชายร่างเล็ก แต่เต็มไปด้วยพลังงานกันเลยทีเดียว ในอนิเมะนั้นนะครับก็ได้ปรากฏภาพของเฟตันในวัยสมัยอ้อๆเอาไว้นะครับในขณะที่นั่งหน้าอึนอยู่ที่มหานครดาวตกร่วมๆกับเพื่อนของเขานั่นเอง โดยที่เฟตันนะครับเป็นสมาชิกแรกเริ่มของการก่อตั้งกลุ่มโจรเงามายาที่มีคุโรโร่นะครับเป็นหัวหน้านั่นเอง ก็ทำให้เราสันนิษฐานได้แหละครับว่าตัวของเฟตันพอตเตอร์นั้นอาจจะเป็นเพื่อนในสมัยเด็กของตัวคุโรโร่ก็เป็นไปได้ ที่ถูกทิ้งให้มีชีวิตอยู่ตั้งแต่เด็กนะครับในนครดาวตกแห่งนี้นะครับและหมายเลขประจำตัวของเฟตันในกลุ่มโจรเงามายาก็คือหมายเลข2ครับเมื่อการก่อตั้งกลุ่มเนี่ยเสร็จสิ้นขึ้นแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยก็ได้ทำการออกไปปล้นล่าฆ่าคนนะครับมากมาย และในเหตุการณ์การกวาดล้างเผ่าคูนั่นเองนะครับตัวของเฟตันนั้นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับและอาจจะเป็นคนที่ปิดฉากเผ่าคูด้วยการโจมตีสุดรุนแรงของเขาก็เป็นไปได้แหละครับ
3年2ヶ月といても、あの時とは。
ซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าที่เราได้กล่าวมาตะกี้เนี่ยมันเป็นเพียงประวัตินะครับรวมไปถึงข้อมูลพอสังเขปคร่าวๆให้เพื่อนๆนั้นได้รู้จักเฟตันในลักษณะทางกายภาพรวมไปถึงปูมหลังของเขาเล็กๆน้อยๆนะครับแต่หลังจากนี้นั้นเนี่ยเราจะมาดูบทบาทในเรื่องของเฟตันกันครับว่าเขานั้นทำอะไรที่ไหนมาบ้างเริ่มมาด้วยการที่คุโรโร่นะครับได้ทำการเรียกรวมตัวเหล่าสมาชิกเงามายาที่ไม่ได้รวมกลุ่มกันมานะครับไม่ได้ประชุมกันมาแล้วเนี่ยกว่า3ปี2เดือนกันเลยทีเดียวเฟตันและเพื่อนๆของเขานะครับก็เดินทางมาจากทะเลทรายเพื่อทำการร่วมกลุ่มครับเมื่อมาถึงเนี่ยคุโรโร่ก็ได้ประกาศว่าเขานั้นมีแผนที่จะปล้นสมบัติที่งานประมูลนะครับที่จัดขึ้นโดยพวกมาเฟียที่เมืองยอกชินนั่นเองครับพวกเงามายานั้นก็ไม่รอช้านะครับเมื่องานประมูลได้เริ่มขึ้นแล้วเนี่ยตัวของเฟตันและแฟรงกินก็ได้แฝงตัวเข้าไปในงานประมูลพร้อมกับฆ่าแขกผู้มีเกียรติต่างๆนะครับผู้ที่เข้าร่วมการประชุมจนตายกันหมดกันเลยทีเดียวแต่ก็เหลือบอดี้การ์ดของมาเฟียนอสทัสอีกคนหนึ่งนะครับที่เขานั้นยังไม่ตายเขาเนี่ยได้ทำการพูดขู่เฟตันว่าสักวันหนึ่งนะครับพวกมาเฟียนั้นจะตามฆ่าครอบครัวของพวกโจรมายาให้หมดสิ้นครับเฟตันนั้นก็ได้พุ่งเข้าไปตัดหัวของชายผู้นั้นในทันทีกันเลยทีเดียวแล้วก็บอกว่าครอบครัวนั้นมันคืออะไรนะครับก็ดูเหมือนว่าตัวของเฟตันนั้นจะไม่รู้จักคำว่าครอบครัวเพราะว่าตัวของเขานั้นถูกทิ้งอยู่ที่มหานครดาวตกอยู่ตั้งแต่เล็กนั่นเองมาต่อกันเลยนะครับถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะฆ่าคนในงานประมูลไปได้นะครับแต่พวกเขานั้นก็ไม่สามารถได้สมบัติจากงานประมูลมาสักชิ้นกันเลยทีเดียวนะครับเพราะอย่างที่เราได้เล่าไปในคลิปของคุโรโร่แล้วนะครับว่ากลุ่มจอมโจรเงาสมิงนะครับที่มีชื่อว่านกฮูกนั้นได้ใช้ความสามารถเน้นเอาสมบัติไปก่อนทำให้พวกเฟตันนั้นจะต้องล่าถอยกลับไปที่รังของโจรกันก่อนครับแต่ในระหว่างทางนะครับพวกเขาก็กลับถูกมาเฟียและเงาสมิงนั้นไล่ตามครับอุโบกินเนี่ยจึงได้ทำการต่อสู้กับพวกมาเฟียและเงาสมิงนะครับจนสุดท้ายแล้วอุโบกินก็ถูกคุราปิก้านั้นจับตัวไปนั่นเองครับเฟตันและเพื่อนๆของเขานั้นได้ทำการไล่ตามไปแต่ก็กลับถูกสกัดไว้ด้วยแก๊งมาเฟียนะครับรวมไปถึงแก๊งเงาสมิงที่มีชื่อว่านกฮูกนั่นแหละครับพวกเฟตันและเงามายานั้นได้ทำการฆ่ามาเฟียเรียกได้ว่าตายกันหมดยกแก๊งกันเลยทีเดียวพร้อมกับจับเงาสมิงนะครับที่ชื่อว่านกฮูกได้เฟตันเนี่ยก็ได้เป็นคนที่ทำหน้าที่ในการทรมานเงาสมิงที่ชื่อว่านกฮูกอย่างที่เราบอกกันแหละครับเพราะเขานั้นเป็นคนที่ชอบการทรมานซะเหลือเกินแต่เฟตันนั้นก็ต้องผิดหวังนะครับเพราะว่าตัวของเฟตันนั้นเพิ่งเริ่มจะทรมานนกฮูกครับแต่ตัวของนกฮูกนั้นก็สารภาพออกมาหมดเปลือกเลยแหละครับทำให้ตัวของเฟตันนั้นรู้สึกไม่สนุกกันเลยทีเดียวและนั่นนะครับมันก็ทำให้พวกเขาจอมโจรเงามายานะครับได้รับสมบัติงานประมูลไปจนหมดอีกด้วยครับต่อมาเนี่ยตัวของกรและคิรัวนะครับได้ถูกจับตัวมายังรังลับของพวกเงามายาเฟตันก็ได้จับแขนกรนะครับจากด้านหลังเพื่อเค้นถามเอาข้อมูลผู้ใช้โซ่นะครับที่ฆ่าอุโบกินหรือในขณะนั้นก็คือคุราปิก้านั่นเองแต่ก็กลับถูกหยุดไว้ด้วยตัวของโนบุนากะที่ทำให้เฟตันนั้นถึงกับต้องทะเลาะกับโนบุนากะจนเกือบจะสู้กันเลยทีเดียวล่ะครับซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับก็ได้มีการจัดประมูลขึ้นมาอีกครั้งแต่คราวนี้เนี่ยสิบผู้เฒ่านะครับได้ทำการจ้างนักฆ่ามันหลายคนกันเลยทีเดียวล่ะครับเพื่อมาคุ้มกันงานประมูลและเพื่อมาไล่ฆ่าเงามายาให้หมดนั่นเองแต่จนแล้วจนรอดนะครับพวกนักฆ่าที่ถูกจ้างมานั้นก็กลับโดนคุโรโร่นั้นเก็บกันหมดกันเลยทีเดียวนะครับยกเว้นตัวของเซโนและซิลวาโซดิกนะครับรวมถึงสมาชิกของเงามายาคนอื่นๆนั้นก็ได้รับคำสั่งให้อาละวาดฆ่าคนครับเพื่อเป็นการแก้แค้นให้กับอุโบกินทำให้มีคนตายไปเยอะ มากๆนะครับแถมพวกเขาทั้งหมดนั้นเองนะครับยังได้สมบัติการประมูลไปอีกด้วยซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับกลุ่มโจรเงามายาเนี่ยก็ได้ตัดสินใจนะครับในการตามล่าผู้ใช้โซ่โดยการจับตัวของคิรัวและกอนไว้เป็นตัวประกันอีกครั้งหนึ่งครับจนเกิดเหตุการณ์วุ่นวายต่างๆและก็ได้จบลงด้วยการตายของบาคุโนดาและการที่คุโรโร่นั้นไม่สามารถใช้เนนได้นั่นเองครับ
盛大に弔うだろう。の楽団が奏でる旋律で始末。
ภาคต่อไปที่เราจะมาพูดถึงนั่นก็คือบทบาทของเฟตันในภาคเกม greed island นั่นเอง โดยเฟตันนั้นก็มีบทบาทในการตามหาผู้ขจัดเนนให้กับคุโรโร่ครับ และก็ได้ทราบว่าผู้ขจัดเนนนั้นอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า greed island เฟตันและฟริงนะครับจึงได้เข้าร่วมการประมูลเกมจนเจอเข้ากับกอนและคิรัวอีกครั้ง แต่เขานั้นก็ต้องปล่อยทั้งคู่ไปนะครับ เพราะว่าพวกเขานั้นได้รับความทรงจำจากบาคุโนดานะครับว่ากอนและคิรัวนั้นเป็นคนที่ปาคุโนดาชอบ และปาคุโนดานั้นนะครับก็ได้ฝากขอบคุณกอนและคิรัวอีกด้วย ซึ่งเมื่อประมูลเกมไม่สำเร็จนะครับตัวของเฟตันและฟริงนั้นก็ได้ปล้นรถขนเกมไปซะเลยนะฮะเรียกได้ว่านิสัยโจรกันจริงๆเลย ซึ่งทุกครั้งเนี่ยที่ทำการฆ่าหรือปล้นเนี่ยเฟตันชอบพูดคำว่าก็พวกเราเป็นโจรนะตลอดกันเลยนะครับผมเรียกได้ว่าอาจจะเป็นคำพูดติดปากของเขาซะก็เป็นไปได้ เมื่อได้เกมมาแล้วนะครับเฟตันและฟริงเนี่ยก็เข้าไปในเกมทันทีแต่ทางฝั่งของพวกชาแนกและกอนโทปี้นั่นเองนะครับไม่ได้เข้าเกมผ่านเครื่องเล่นซึ่งผิดกฎหมายจึงได้โดนเลเซอร์นะครับวาร์ปให้กลับออกไปนั่นเองต่อมาเนี่ยพวกเงามายาก็ได้เข้าไปในเกมอีกครั้งหนึ่งแบบถูกวิธีครับครั้งนี้เนี่ยเขาก็ได้พบกับฮิโซกะนะครับที่เข้ามาในเกมเพื่อช่วยตามหาผู้ขจัดเนนอีกแรงหนึ่งจนสุดท้ายแล้วก็ได้พบกับผู้ขจัดเนนอย่างอาเบกาเน่แล้วก็ได้จ้างอาเบกาเน่นะครับในการขจัดเนนโซ่สัตว์สาบานให้กับคุโรโร่ไปนั่นเองครับก็เป็นอันจบภาคของ greed island ตัวของเฟตันก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายนักนะ ซึ่งก็ต้องขอบอกไว้เลยเลยครับว่าในภาคนี้เนี่ยจะเป็นภาคการโชว์ฝีมือของเฟตันนะครับกับบทบาทของเฟตันในภาคคิเมราแอนนั่นเองซึ่งในภาคคิเมราแอนนี่แหละครับที่เราจะได้เห็นความสามารถของพี่เฟตันกันสืบเนื่องจากมหานครดาวตกนะครับอันเป็นบ้านเกิดนะครับของเหล่าผู้ก่อตั้งแก๊งโจรเงามายานั่นเองครับซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้โตมาจากที่นั่นแหละครับกับถูกหัวหน้ามดที่อาจจะเรียกได้ว่าเธอนั้นเป็นราชินีรุ่นที่2ก็เป็นไปได้นะครับเข้าทำการยึดครองนั่นเองครับโดยชื่อของเธอก็มีชื่อว่าซาซันนั่นเองโดยซาซันนั้นนะครับได้เข้ามายังมหานครดาวตกนะครับเพื่อสร้างรังมดแห่งใหม่ขึ้นมาหลังจากราชินีมดรุ่นแรกนั้นได้ตายลงไปจากการให้กำเนิดราชามดเมลเอมนั่นเองซาซันเนี่ยก็เรียกได้ว่าฆ่าคนในมหานครดาวตกไปถึง300คนด้วยกันและเอาเหล็กในของเธอนะครับปักเข้าไปที่ร่างของมนุษย์ถ้ามนุษย์คนไหนนั้นแข็งแกร่งก็จะกลายเป็นทาสให้กับซาซันแต่ถ้าใครอ่อนแอนั้นก็จะตายในทันทีครับเรียกได้ว่าเป็นการเฟ้นหาจากตัวเหล็กในของเธอนั่นเองมหานครดาวตกในตอนนั้นนะครับเรียกได้ว่าเดือดร้อนก็เป็นอย่างมากจนข่าวนั้นไปถึงหูของกลุ่มโจรเงามายาครับพวกกลุ่มโจรเงามายาก็ได้เรียกรวมสมาชิกส่วนหนึ่งนะครับเพื่อทำการกลับไปช่วยเหลือบ้านเกิดของพวกเขาเนื่องจากพวกเขารู้สึกว่า ตรงนี้นั้นมันจะต้องเป็นเรื่องที่เขาไปจัดการนั่นเองครับถึงแม้ว่าจะขึ้นชื่อว่าโจรนะครับแต่พวกเขานั้นก็มีจิตสามัญสำนึกที่ทำให้พวกเขานั้นมีเสน่ห์อย่างมากกันเลยล่ะครับแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเพราะบางคนเนี่ยก็ไม่ได้เกิดที่เมืองนี้นะแต่พอไปถึงรังของซาซันแล้วพวกเขาก็ได้แยกทางกันออกไปต่อสู้กับพวกคิเมราแอนนะครับที่เรียกได้ว่าฝีมือในตอนนั้นแต่ละตัวเนี่ยก็โหดๆหินหินขิงขิงกันไปเลยนะฮะจนตัวของเฟตันนะครับเรียกได้ว่าเจอแจ็คพอตเข้าครับเพราะว่าเขานั้นก็ต้องต่อสู้กับซาซันการต่อสู้กับซาซันนะครับเป็นไปอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวทั้งคู่นั้นได้เคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วเป็นอย่างมากเฟตันนั้นนะครับก็ใช้ดาบของเขาในการโจมตีเพื่อหลอกล่อซาซันอย่างรวดเร็วครับแต่ถึงแม้ว่าจะเร็วนะครับแต่เพื่อนๆของเขาที่ดูการต่อสู้อยู่นะครับแบบชิวๆกันเนี่ยก็กลับพูดเป็นเสียงเดียวกันแหละครับว่าตัวของเฟตันนั้นเคลื่อนที่ช้าลงกว่าแต่ก่อนเป็นอย่างมากนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าร่างกายของตัวของเฟตันเนี่ยยังไม่สามารถฟื้นฟูได้เต็มที่ครับจนเฟตันนะครับได้ทำการโจมตีซาซันจากด้านหลังนั่นเองครับแต่ซาซันนั้นก็กลับจับทางแล้วก็หยุดเอาไว้ได้เฟตันเนี่ยจึงได้ทำการกดปุ่มที่ดาบร่มของเขานะครับทำให้ปลายดาบนั้นพุ่งไปโดนหน้าของซาซันจนเป็นแผลซาซันด้วยความที่เธอนั้นเป็นคนรักสวยรักงามเป็นอย่างมากเธอจึงโกรธเฟตันเป็นฟืนเป็นไฟกันเลยแหละครับจนกลายร่างเป็นไดโนเสาร์นะครับเคยเราว่ามันเป็นไดโนเสาร์จริงๆในระหว่างที่กลายร่างนั่นเองนะครับเฟตันเนี่ยก็ได้เล่นทีเผลอนะครับจนไปอยู่ด้านหลังของซาซันแล้วก็ได้ทำการใช้โคครับอันเป็นการรวบรวมออร่าทุกอย่างไว้ในจุดเดียวไว้ที่ปลายดาบครับเพื่อหวังจะโจมตีปลิดชีพตัวของซาซันแต่เขาก็จะต้องตะลึงนะครับเพราะว่าดาบที่เขาแทงซาซันไปเนี่ยกลับหักกันไปเลยทีเดียวนะครับแสดงให้เห็นเลยครับว่าผิวหนังของซาซันนั้นมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากซาซันพระแม่ไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับจึงได้ทำการโจมตีสวนกับเฟตันไปในทันทีแต่ถึงแม้ว่าจะไม่โดนจังๆแต่เฟตันนั้นก็ได้รับบาดเจ็บนะครับจนเสื้อขาดกันเลยทีเดียวเพราะว่าตัวของเขาเองนะครับเปลี่ยนออร่ามาป้องกันไม่ทันนั่นเองครับซาซันได้ทำการโจมตีใส่เฟตันอย่างต่อเนื่องจนเฟตันนั้นเข้าตาจนและได้บาดเจ็บที่แขนเข้าครับและในตอนนี้นะครับเพื่อนเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเหมือนกับเชียร์มวยนะครับแล้วก็ไม่ได้เชียร์ฝั่งตัวเองสักเท่าไหร่นะและตอนนี้เองแหละครับตัวของเฟตันเนี่ยก็ได้เค้นออร่าออกมาเพื่อที่จะเอาจริงครับรวมไปถึงเปลี่ยนออร่านั้นกลายเป็นชุดที่เหมือนมีลักษณะเอาไว้ป้องกันความร้อนต่อด้วยการใช้ความสามารถที่เรียกว่า Pain Packer และ Rising Sun เป็นการคืนความเจ็บปวดนะครับที่เขาได้รับไปยังฝ่ายตรงข้ามโดยการเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนนั่นเองครับทำให้ซาซันนั้นกลับถูกแผดเผาด้วยความร้อนที่แผ่กระจายไปยังบริเวณรอบๆจนสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวของซาซันก็ได้ตายลงไปแล้วก็ได้พ่ายแพ้เฟตันในที่สุดครับเรียกได้ว่าเพื่อนๆในตอนนั้นรีบถอยหนีกันเลยนะครับเพราะกลัวจะโดนลูกหลงการโจมตีของท่าของเฟตันนี่เองนะครับก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งท่าที่โหดฟัดลัดเฟียกันเลยนะฮะซึ่งเมื่อซาซันตายเนี่ยเฟตันและเพื่อนๆของเขานะครับก็ได้ทำการฆ่าทาสของซาซันต่อนะครับจนตายหมดรังกันไปเลยทีเดียวถึงแม้ว่าพวกเขานั่นเองนะครับอาจจะเคยเป็นหนึ่งในประชากรของมหานครดาวตกก็ตามแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดปัญหามากขึ้นนะครับกลุ่มโจรเงามายาจึงเลือกกัดฟันและใช้วิธีนี้นั่นเองครับก็นับได้ว่าเป็นการช่วยเหลือบ้านเกิดของตัวเองได้สำเร็จในที่สุดและเป็นอันจบบทบาทของเฟตันในเรื่องกันแล้วล่ะครับ ในมังงะเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรนะครับแต่สิ่งที่เราจะมาพูดต่อเนี่ยก็คืออาวุธรวมไปถึงความสามารถของเฟตันกันครับว่าเขาเนี่ยมีความเก่งกาจรวมไปถึงความแข็งแกร่งของเฟตันมีอะไรกันบ้างนะครับเฟตันนั้นนะครับก็กลับเป็นแนวหน้าในการโจมตีของกลุ่มโจรเงามายากันเลยทีเดียวทำไมเขาถึงมีหน้าที่เป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะไปอธิบายให้ฟังกันครับหน้าที่ของเขานั้นนะครับจะเป็นการฆ่าซะส่วนใหญ่นะถ้าเพื่อนๆนั้นสังเกตและมักจะถูกจับคู่ทำงานไปพร้อมๆกับฟริงอยู่บ่อยครั้งนะครับความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายของเฟตันก็ต้องขอบอกไว้เลยว่าถึงแม้ว่าเขาจะตัวเล็กแต่เขาก็กลับเป็นคนที่แข็งแกร่งและแรงเยอะเป็นอย่างมากอันดับการงัดข้อของเฟตันเนี่ยอยู่อันดับ 5 ของกลุ่มโจรเงามายาซึ่งก็นับได้ว่าเป็นอันดับที่สูงกันเลยทีเดียวเพราะเขาแพ้เพียงอุโบกินฟริงฮิโซกะและแฟงกินเท่านั้นครับมันก็กลางๆอะเนาะอาจจะเพราะพวกนั้นมันเกินคนไปหน่อยนะส่วนอาวุธของเฟตันที่เราจะได้เห็นนั่นก็คือดาบร่มนั่นเองครับที่เขาใช้ร่มเป็นฝักดาบและสามารถกางร่มออกนะครับเพื่อทำการล่อลวงศัตรูรวมถึงที่ด้ามจับนั้นยังมีปุ่มกดเหมือนร่มจริงๆเลยแหละครับที่กดแล้วเนี่ยจะสามารถดึงปลายดาบพุ่งใส่ศัตรูได้และความสามารถของเฟตันเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าอยู่ในสายเปลี่ยนแปลงโดยพลังที่ปรากฏออกมาให้เห็นนั่นเองนะครับนั่นก็คือ Pain Packer เป็นความสามารถที่เมื่อเขาได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากพอควรแล้วเนี่ยตัวของเฟตันนั้นก็จะเปลี่ยนเนตรของเขาให้กลายเป็นชุดที่ป้องกันเขาจากความสามารถที่กำลังจะใช้ถัดไปนั่นก็คือความสามารถอย่าง Rising Sun นั่นเองครับซึ่งเป็นการคืนความเจ็บปวดที่เขาได้รับไปยังศัตรูโดยการเปลี่ยนเป็นบอลที่มีออร่าพลังงานความร้อนที่แผ่ออกมาเป็นรัศมีวงกว้างทำเอาเพื่อนๆของเขาเนี่ยหนีตายกันเลยทีเดียวนะซึ่งเท่าที่ดูนะครับพลังงานนี้มีความร้อนเทียบเท่ากับดวงอาทิตย์ขนาดย่อมกันเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าเมื่อพอเปิดใช้ความสามารถนี้ผมของซาซันเนี่ยจะหายไปในพริบตากันเลยทีเดียว และผิวหนังที่ว่าแข็งแกร่งของซาซันนั้นก็กลับถูกเผาไหม้จนแห้งกันไปเลยแต่อย่างไรก็ตามนะครับเฟตันได้บอกว่าถ้าเขาเนี่ยได้รับความเสียหายมากกว่านี้ซาซันจะได้รับการโจมตีที่แรงขึ้นกว่าเดิมครับก็แปลว่าถ้าหากเฟตันได้รับความเสียหายมากเท่าไหร่พลังของ Pain Packer ของเขานะครับก็จะยิ่งรุนแรงและส่งผลนะครับทำให้ Rising Sun เนี่ยมีความร้อนที่สูงมากขึ้นไปอีกนะฮะจากคำพูดของฟิงนะก็ทำให้เราสันนิษฐานได้เลยครับว่าความสามารถของเฟตันนั้นยังมีอีกหลายแบบมากๆกันเลยทีเดียวก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความสามารถนะครับที่มีพลังการโจมตีรุนแรงและน่าจะเป็นอันดับต้นๆของเรื่องนี้เลยก็ว่าได้นะครับกับตัวของเฟตันนะครับผมก็ยังนึกไม่ออกเลยครับว่าถ้าพี่แกเนี่ยโดนราชามดอัดจนน่วมแล้วเนี่ยแต่ก็ต้องวงเล็บไว้ก่อนนะว่าถ้ายังมีชีวิตอยู่นะครับตัวของเฟตันนะครับจะสามารถขับความร้อนออกมาได้มากแค่ไหนกันเชียวอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดแหละครับมันเหมือนลักษณะการชกมวยอะนะที่แลกกันคนละหมัดนั่นเองแต่อย่างไรก็ตามตัวของเฟตันจะต้องอึดก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดโดนอัดจนน่วมก่อนใช้ท่าหรือว่าโดนอัดจนตายก่อนใช้ท่าเนี่ยก็เปล่าประโยชน์เลยล่ะครับสำหรับท่านี้ก็ยังมีเงื่อนไขการใช้งานอยู่เล็กๆน้อยๆนั่นเองครับแต่ไงมันก็เป็นท่าที่เจ๋งอยู่ดีอะ
灼熱に変えて。
ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูนิสัยของเฟตันกันสักเล็กน้อยครับเฟตันเนี่ยดูแล้วนะครับจะเป็นคนที่มีลักษณะโหดเหี้ยมเอาความเลยนะฮะฆ่าคนได้แบบไม่ลังเลอีกทั้งเนี่ยอย่างที่เราบอกไปแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยชื่นชอบการทรมานคนอีกด้วยดังที่เราจะได้เห็นเขาทรมานนกฮูกนะครับและคิดจะทรมานกรต่อนั่นเองเวลาต่อสู้เนี่ยเขามักจะทำหน้าทำตาเฉยชานะครับคล้ายๆกับหัวหน้าลีวายในเรื่อง Attack on Titan กันอย่างที่บอกเลยแต่ถึงแม้ว่าจะดูโหดเหี้ยมเขานั้นก็มักจะเชื่อฟังและเคารพตัวของคุโรโร่เป็นอย่างมากครับถ้าเขาเนี่ยได้ยินใครพูดถึงคุโรโร่แบบเสียหายๆเขาก็พร้อมที่จะบวกในทันทีกันเลยทีเดียวถึงแม้ว่าจะโกรธขนาดไหนก็ตามเขานั้นนะครับก็กลับทำตามกฎของแก๊งเสมอนะครับอย่างตอนที่เขาเนี่ยทะเลาะกับโนบุนากะก็จบลงด้วยการโยนเหรียญนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นทางออกที่เป็นกฎอีกหนึ่งอย่างนะครับของกลุ่มโจรเงามายานอกจากนั้นแล้วบางครั้งเฟตันนะครับก็มีมุมที่ตลกอยู่เหมือนกันดังที่เราจะได้เห็นเฟตันและซาแนกนะครับล้อฟริงว่าสาวแตกนะครับจนทำให้ฟริงนั้นโกรธนะครับและไล่เอาหินขว้างใส่ทั้งคู่นั่นเองครับก็เป็นมุมหยอกล้ออันแสนน่ารักนะครับของตัวของเฟตันมันก็ทำให้เรานะครับแอบจะหลงรักตัวละครนี้อยู่เบาๆนะชอบเฟตันยังไงเนี่ยก็เม้นบอกหน่อยเด้อ
の女の子みたい。
乙女ちくね。
なんだとて。
ซึ่งความสัมพันธ์ของตัวละครอย่างเฟตันกับตัวละครอื่นๆในเนื้อเรื่องกันนะครับอย่างที่เราบอกไปนะว่าตัวของเขาเนี่ยจะค่อนข้างเคารพคุโรโร่เป็นอย่างมากเลยครับรวมไปถึงมีความสนิทสนมกับฟริงมากกว่าคนอื่นๆในสมาชิกกลุ่มโจรเงามายานะครับเพราะว่าเขานั้นมักจะถูกจับคู่ในการทำภารกิจอย่างไรก็ตามนะครับตัวเฟตันเนี่ยก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับตัวละครอื่นๆในชนิดที่เรานั้นอยากจะยกขึ้นมาพูดนะครับนอกจากที่เราบอกว่าเขาเนี่ยเคารพกับคุโรโร่แล้วก็ไปด้วยกันได้ดีกับฟริงนั่นเองครับ
喋りすぎだっつんだろ。
ซึ่งต่อมานั่นเองนะครับเราจะมาดูเรื่องลับๆเล็กๆน้อยๆของเฟตันกันหน่อยครับที่อาจจะทำให้เพื่อนๆนั้นหลงรักตัวละครนี้มากขึ้นหรืออาจจะเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราเนี่ยได้มาจากเว็บแฟนดอมนะครับในโหมด Hunter x Hunter นั่นเองอย่างข้อแรกนะครับชื่อของเฟตันเนี่ยปรากฏอยู่ใน Official นะครับ Data Book ก็คือเฮตันครับสะกดด้วยตัว HEYTUN นะครับโดยคำว่าเฮนะฮะในภาษาจีนกลางนั้นแปลว่าสีดำครับซึ่งตรงนี้นั้นนะครับถ้าเกิดข้อมูลเนี่ยแปลถูกแปลผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับส่วนคำว่าตันหรือตั้นนี่เองนะครับก็แปลว่าดวงอาทิตย์ในยามเช้านั่นเองดังนั้นเนี่ยเมื่อสองคำมารวมถึงนะครับมันก็สามารถอุปมาอุปไมยกันได้นะครับหมายถึงการขึ้นมาของดวงอาทิตย์สีดำนั่นเองครับมันก็ค่อนข้าง make sense นะเพราะว่าธีมตัวของเฟตันเนี่ยก็จะเป็นดำๆอารมณ์ประมาณนี้และไอ้พระอาทิตย์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งท่านะครับที่เขาใช้เป็นท่าหลักในการโจมตีอีกด้วยอย่างท่า Rising Sun นั่นเองครับข้อ2เนี่ยตอนที่คุโรโร่ได้ทำนายดวงชะตาของเฟตันเนี่ยก็กลับไม่สามารถทำนายดวงให้เฟตันได้นะครับเพราะว่าตัวของเฟตันเองเนี่ยก็กลับไม่รู้แน่ชัดแหละครับว่าตัวของเขาเนี่ยเกิดวันที่เท่าไหร่หรืออะไรยังไงนั่นเองครับหรือตัวเองเกิดวันไหนและช่วงอายุ 28 ปีเนี่ยก็เป็นช่วงอายุที่ตัวของเขาเนี่ยได้ทำการนับเองโดยประมาณอีกด้วยนะข้อที่3ครับเฟตันเป็นคนถนัดซ้ายนะครับใครถนัดซ้ายบ้างคอมเมนต์กันบอกไว้นะและข้อสุดท้ายนะครับการสำรวจความนิยมของตัวละครแล้วเนี่ยเฟตันนั้นได้อยู่ในอันดับที่ 10 จากตัวละครทั้งหมดในเรื่องครับเอาละครับและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลนะครับสำหรับเรื่องราวของเฟตันที่เราได้ทำการรวบรวมมาหากข้อมูลเนี่ยมีตรงไหนตกหล่นนะครับหรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถใส่เวลา แล้วก็เพิ่มเติมข้อมูลตรงนั้นเข้าไปได้เลยนะครับเพื่อใครที่เป็นสายคอมเมนต์เนี่ยจะได้นั่งไล่อ่านนะครับใน Data หรือข้อมูลที่เพื่อนๆนั้นได้รับรู้มานั่นเองครับก็มาเพิ่มเติมมาเสริมนะครับให้ซีรีส์ Hunter x Hunter ในช่อง Anidex นั้นสมบูรณ์มากขึ้นครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆกันด้วยนะครับจากคลิป Hunter 2 คลิปที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับความนิยมเนี่ยค่อนข้างโอเคกันเลยนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณกันจริงๆนะครับที่ให้ความสนใจกับซีรีส์นี้นะยังไงเนี่ยก่อนจากกันไปนะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะว่าเพื่อนๆนั้นชอบตัวละครไหนหรืออยากจะให้เราทำตัวละครไหนในกลุ่มโจรเงามายาหรือคนอื่นๆก็ได้นะครับพอเรียกได้ว่า Hunter เนี้ยเราน่าจะทำกันอีกยาวๆนะเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็หมดเวลาของเราลงไปแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมานะครับชอบกดไลค์และถ้าอยากรู้ว่า Hunter ตัวต่อไปนั้นเราจะทำใครก็ลองกด Subscribe กันดูสิครับสำหรับวันนี้นั้นผมขอปิดหน้าสมุดการผจญภัยไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ